มาฟังพร้อมนะจ๊ะ
ช่องไมมาอินดี้อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ้านไม้ใบอินดี้นะครับ อี พี นี้สำหรับคนที่รักบอนนะครับ จะมีเทคนิคพิเศษสำหรับ คนที่ไม่อยากเอาบอนเข้าไปอบในตู้ เราเลี้ยงบอนเราก็อยากเห็นใช่ไหมว่ามันจะสวยขนาดไหน แล้วเราเอาบอนไปไว้ในตู้อบ เราก็มองไม่เห็น มันก็จะมีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ว่าจะแก้ยังไง หรือบางท่านก็ ไม่ไว้ในตู้อบแต่จะมีถาดรองน้ำ มันก็จะเป็นแหล่ง เพาะเชื้อของพวกยุงลายอะไรพวกนี้ วันนี้เราจะมีเทคนิคดีๆ ที่ไม่ต้องเข้าตู้อบ และก็ไม่ต้องใช้ถาดรองน้ำ ใช้กระถางเพียวๆแบบนี้ครับ แบบที่ผมทำอยู่ ก่อนอื่นเราก็ มาแนะนำบอนกันก่อนว่ามีอะไรบ้างวันนี้ ตัวนี้เลยครับ ไซส์ใหญ่มาก ต้นนี้ชื่อว่า ปีลากานะครับ จะมีสีเขียวแดงแล้วก็ชมพูปนขาวนิดหน่อย ตัวนี้ใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับ เจ้าชายชน ยังไงก็ยังสวยอยู่ อันนี้เป็นบอนไก่นะครับ บอนไก่ชื่อว่ากาบเหลืองนะครับ อันนี้เป็นบอนเก่า บางท่านน่าจะรู้จักแล้วนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กครับ อันนี้ นางไหมตอนนั้นผมผ่าไว้ ตอนนี้มาสามใบแล้วนะครับ ผมเลี้ยงไม่ใช้ตู้อบแล้วก็ไม่ต้องรองถาดน้ำนะครับ แตกใบไวมาก เห็นไหม สีก็สวย เดี๋ยวจะบอกเทคนิคนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า แม่ศรีวิชยา แม่ศรีวิชยานะครับ เห็นไหม ใบล่าสุดแล้วจะออกสีเหลืองๆ ก็ประมาณนี้นะครับ มีแต้มนิดหน่อย ตัวนี้สีสวยครับ ตัวนี้จะมีสีแดงบนขาวครับ ชื่อว่าพญามนนะครับ พระยามน ต้นนี้ชื่อว่าพระนคร แต่เขายังไม่แต้มแดงนะครับ มันจะมีบางต้นไม่แต้มแดงกับไม่แต้มแดงนะ โอเคครับ เราจะมาบอกเทคนิคกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไม่ใช้ตู้อบ แล้วก็จะไม่ใช้ถาดรองนะครับ เพื่อนๆต้องสังเกตดินของเพื่อนก่อนนะครับ ว่าใช้ดินอะไรนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้ดินก้ามปูมานะครับ ดินก้ามปูข้อดีของเขาก็จะมีสารอาหารที่ใบก้ามปูนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็จะมีดินเหนียวปนมาเยอะครับ เห็นไหมครับ ขาวๆเนี่ย ดินเหนียวจะแข็งเนี่ย เห็นไหมครับ ขาวๆนี่ มันจะแข็งมาก ทำให้รากของต้นบอนนี่ เดินหาอาหารยากครับ ถ้าเราจะไม่เลี้ยงโดยไม่ใช้ตู้อบแล้วไม่ใช้ถาดรองน้ำ เพื่อนๆต้องเปลี่ยนดินก่อนนะครับ แล้วเรามาดูกันครับ สูตรดินของผมที่จะต้องเปลี่ยนวันนี้ครับ มาดูสูตรดินที่ไม่ใช้ถาดรองน้ำและตู้อบกันนะครับ หนึ่งก็จะเป็นใบก้ามปูนะครับ ดินใบก้ามปู สอง เป็นดินมูลไส้เดือนครับ สามเป็นทราย ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ทรายก็ใช้กากมะพร้าวสับแทนได้นะครับ ทรายจะเป็นตัวเก็บความชื้นแล้วก็ทำให้ร่วนซุยเหมือนกัน โอเคครับ เรามาผสมกันเลยครับ ดินมูลไส้เดือนหนึ่งส่วน ทรายหนึ่งส่วน แล้วก็ดินใบก้ามปูหนึ่งส่วน ผสมให้เข้ากันนะครับ สูตรนี้จะทำให้เราไม่ต้องเอาบอนของเราเข้าไปในตู้อบนะครับ จะเลี้ยงไว้ข้างนอกแล้วก็ไม่ต้องรองด้วยถาด จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องลูกน้ำจะมาไข่ในถาดรองน้ำ น้ำจะแห้งหรือไม่แห้ง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนกระถางพระนครนะครับ เราจะดูยังไงว่าเออบอนเราควรเปลี่ยนกระถางแล้วหรือไม่ควรเปลี่ยน ก็สังเกตที่ใต้กระถางครับ ถ้าเห็นรากก็คือเปลี่ยนได้เลยครับ ไม่ต้องรอให้รากโผล่ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน เจ้าพระนครเปลี่ยนกระถางกันนะครับ เพราะว่าเขาควรเปลี่ยนแล้วกระถางเริ่มเล็กแล้วครับ นี่ครับ ดินใบก้ามปูครับ ส่วนมากจะผสมดินเหนียวเยอะมากนะครับ ดินใบก้ามปูเนี่ย ถ้าเข้าตู้อบไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันจะแฉะชื้นตลอด แต่ถ้า เอามาเลี้ยงแบบ ไม่เข้าตู้อบ ไม่ลองถาดน้ำ ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า มันจะแข็งครับ เห็นไหมครับ อันนี้รากเขา เยอะแล้ว อย่างนี้ควรเปลี่ยนไม่งั้นมันจะโตช้านะครับ ก่อนอื่นต้องลองด้วยกากมะพร้าวสับก่อนนะครับ เพราะว่ากันดินเขาหล่นลงไปครับ ไม่งั้นมันจะยุบตัวครับ แต่ดินลงไป อันนี้เป็นพระนครนะครับ พระนครก็เป็นไม้ตัวที่น่าเลี้ยงนะครับ รูปร่างหน้าตาเขาจะคล้ายนางไหมนะครับ แตกต่างกันที่ทรงใบกับ หูด้านบนนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ การเปลี่ยนดิน เจ้าพระนคร วิธีนี้เราจะไม่ใช้ตู้อบ เพราะว่าเวลาใส่ตู้อบเราก็จะไม่มองเห็นความเจริญ เราจะมองไม่เห็น เลี้ยงบอน ก็อยากมองเห็นนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีนี้ครับ สูตรดินนี้ ทำให้เจริญเติบโตดีครับ แล้วก็ รากเดินดีนะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วย สองสามวัน สี่วันรดน้ำหนึ่งทีนะครับ ไม่ต้องรดเยอะ เขาก็เจริญเติบโตเหมือนกัน แต่ถ้าจะให้เจริญเติบโตดี เราต้องมีผู้ช่วยนะครับ เราจะมีปุ๋ยสูตรพิเศษนะครับ แต่ผมจะมาแนะนำปุ๋ยสูตรพิเศษของผมครับ หลังจากเป็นดินเสร็จแล้ว เราก็มาดูเทคนิคกันนะครับ มันก็จะมีตัวช่วยนะครับ บางท่านก็จะใช้นี่นะครับ อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เพื่อนๆคงรู้วิธีใช้แล้วนะครับ ก็รดน้ำ อาทิตย์ละครั้งนะครับ หรือใช่อาทิตย์ละครั้งหรืออาทิตย์ละวันก็ได้ครับ มาดูเทคนิคของผมนะครับ ง่ายแล้วก็สะดวกกว่านั้นเยอะเลย นี่เลยครับ ปุ๋ยดอกบัวนะครับ สูตร เร่งต้น เร่งใบแตกหน่อแล้วก็แตกกอทุกสัดส่วนครับ มันจะมีสองสูตรนะครับเพื่อนๆ ปุ๋ยตาดอกบัว สูตรเร่งใบกับเร่งดอกนะครับ ผมใช้เร่งใบเพราะว่าเป็นบอนนะครับ บอนเราเน้นแต่ใบให้ใบสวยงามก็พอนะครับ โอเคครับ ที่ใช้ก็ ง่ายๆครับ ให้เพื่อนตัดเลย ตัด ตัดมาทั้งเม็ดเลย ตัดออก เขาจะเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนใส่ อันนี้คือพระนครที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับ ใส่ข้างๆกระถางนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็รดน้ำปกตินะครับ รดน้ำประมาณ สองวัน สามวันครั้งหนึ่งนะครับ รดน้ำไปที่ปุ๋ยเขาก็ได้ เขาจะละลายไปเอง ถ้าปลูกใหม่ไม่ต้องรดที่ปุ๋ยเยอะนะครับ รดแค่บางๆ ถ้านานๆแล้วรดได้ เขาก็จะซึมลงไปในดินนะครับ จะทำให้ แตกใบเร็วแล้วก็โตเร็วครับ พอๆกับตู้อบเลย สูตรนี้นะครับ จะใช้ได้ประมาณ หนึ่งเดือน ครึ่งถึงสองเดือนนะครับ ให้เพื่อนสังเกตที่เม็ดนี้นะครับ ถ้าเม็ดนี้เข้าละลายหายไปหมด ถึงระยะสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วเพื่อนๆก็ค่อยเติมใหม่นะครับ ที่ผมจะให้ดูที่ผมใส่ไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเจ้าต้นนางไหมนะครับ เห็นไหมครับ ขาวๆเนี่ยครับ อันนี้คือปุ๋ยบัวนะครับ จะเหลือประมาณนี้นะครับ ถ้าหมดแล้วเราค่อยเติมนะครับ หมดไปสักอาทิตย์หนึ่ง เราค่อยเติมใหม่ เจ้ากาบเหลืองผมก็ใส่นะ เห็นไหม ใส่ตั้งแต่ยังเล็ก ถ้ามันเล็กมากเพื่อนๆก็แบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับ แล้วค่อยมาใส่ ข้างๆนี้ขาวๆนี่ครับ จะทำให้โตเร็วมากครับ ตอนที่ผมใส่ มีประมาณสองใบได้มั้ง ถ้าใส่เยอะระวังจะไหม้นะครับ เพื่อนๆลองไปใช้นะครับ สูตรนี้ดีมากครับ ไม่ต้องอบ นั่งดูได้ทุกวัน ไม่ต้องรอ ถาดน้ำแบบนี้ครับ ไม่ต้องลอง ไม่ต้องกลัวว่าจะมียุงลาย มีลูกน้ำจะมาไข่ เรามาดูผล จากที่ผมใช้ ปุ๋ยบัวนะครับ ดูนะครับ อันนี้ผมใช้ประมาณสองอาทิตย์เองนะครับ สองอาทิตย์ก็จะมี แตกใบล่าสุด ใบล่าสุดเป็นใบนี้นะครับ แล้วใบที่สอง แล้วก็นี้ก็จะแตกดอกมาเลย เพื่อนเห็นไหม หลอดบัง อันนี้ แตกหลอดพร้อมกับใบ เห็นไหมครับ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ แตกดีมากจนแตกดอกมาเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ สังเกตนะครับ อันนี้คือใบล่าสุด อันนี้ก็จะ อันนี้ก็ใช้มาใบจะใหญ่ขึ้น อันนี้ตอนนี้ยังตอนแรกยังไม่ได้ใช้ครับ พอใช้แล้วใบเขาจะ เปลี่ยนแปลงไปเลยไหม ตั้งชัน แล้วก็ทรงก็จะเปลี่ยน สีก็จะชัด พัฒนาการดีมากครับ นางไหมก็เหมือนกัน แตกใบเร็วมาก ก็ประมาณนี้นะครับ สูตรที่ผมใช้ ให้เพื่อนไปลองใช้ดูนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือแตกใบล่าสุด อันนี้ยัง กลางไม่เต็มที่ อันนี้มาอีกแล้ว จะแตกใบเร็วมากสำหรับบอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่อยาก เลี้ยง เจ้าบอนไว้ในตู้หรือใช้ถาดรอง สูตรนี้เอาไปใช้ได้ผลดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แตกใบ แล้วก็แตกดอกไวมากครับ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือเอาไปผสมน้ำก็ได้นะครับ หนึ่งเม็ดต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ละลายให้ทั่วนะครับ แล้วก็เอาไปรดกับต้นไม้ทุกต้นทุกชนิดได้เหมือนกันครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ มีเทคนิคดีๆมาให้เพื่อนไปทดลอง เอาไปใช้กันนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้ช่องบ้านไม้ใบอินดี้ด้วยครับ คลิปต่อไปจะมีอะไรดีๆมาฝาก ให้เพื่อนคอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ